เชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะคะ อยู่ใน เอเสเคียลนะคะบทที่ สี่สิบเจ็ดนะคะข้อหนึ่งถึงสิบสองเดี๋ยวข้าพเจ้าจะอ่านให้ฟังนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขอส่งโน้ตย่อนะคะไปในกลุ่มตอนนี้ส่งไปแล้วนะคะพี่น้องก็สามารถดูได้จะเป็น ข้อย่อยนะคะที่พี่น้องสามารถดูได้ไปด้วยกัน เอเสเคียลบทที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ขออ่านในเวอร์ชั่นสองพันสิบเอ็ดนะคะน้ำที่ไหลจากพระนิเวศนะคะแล้วท่านก็นำข้าพเจ้ากลับมายังที่ทางเข้าพระนิเวศและดูสิมีน้ำไหลออกมาจากทางใต้ธรณีประตูพระนิเวศตรงไปทางตะวันออกเพราะพระนิเวศหันหน้าไปทางทิศตะวันออกน้ำไหลลงมาจากข้างล่างทางด้านทิศใต้ของพระนิเวศคือทิศใต้ของแท่นบูชาแล้วท่านนำข้าพเจ้าออกมาประตูเหนือทางประตูเหนือนำข้าพเจ้าอ้อมไปภายนอกถึงประตูชั้นนอกที่หันไปทางตะวันออกและน้ำนั้นไหลออกมาจากทางด้านใต้ชายผู้นั้นเดินไปทาง ตะวันออกมีเชือกวัดอยู่ในมือท่านวัดระยะออกไปได้ห้าร้อยเมตรแล้วนำข้าพเจ้าลุยน้ำไปและน้ำลึกเพียงตาตุ่มแล้วท่านก็วัดอีกห้าร้อยเมตรและนำข้าพเจ้าลุยไปลุยน้ำไปและน้ำลึกถึงเข่าและท่านก็วัดอีกห้าร้อยเมตรและนำข้าพเจ้าลุยน้ำไปน้ำนั้นลึกเพียงเอวแล้วท่านก็วัดอีกห้าร้อยเมตรและกลายเป็นแม่น้ำที่ข้าพเจ้าลุยข้ามไม่ได้เพราะน้ำขึ้น แล้วลึกพอที่จะว่ายไปได้เป็นแม่น้ำที่ลุยข้ามไม่ได้แล้วท่านพูดกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยเจ้าเห็นสิ่งนี้หรือ และแล้วท่านก็พาข้าพเจ้ากลับมาตามฝั่งแม่น้ำขณะเมื่อข้าพเจ้ากลับดูสิข้าพเจ้าเห็นต้นไม้มากมายที่อยู่ฝั่งแม่น้ำทั้งสองฟากและท่านพูดกับข้าพเจ้าว่าน้ำนี้ไหลตรงไปในบริเวณตะวันออกและไหลลงไปถึงอาราบาและเมื่อน้ำไหลไปถึงที่ทะเลน้ำที่ลงทะเลก็ก็ทำให้น้ำน้ำ น้ำที่ลงทะเลก็จะทำน้ำให้จืดแม่น้ำนั้นไปถึงที่ไหนสัตว์ทุกชนิดที่อยู่กันเป็นฝูงก็จะมีชีวิตอยู่ได้และที่นั่นจะมีปลามากมายเพราะว่าแม่น้ำนี้ไปถึงที่ไหน ก็จะทำน้ำให้จืด แม่น้ำไปถึงที่ไหนทุกสิ่งก็มีชีวิตอยู่ได้ชาวประมงก็ยืนอยู่ที่ข้างทะเลจากเอนเกดีถึงเอนเอกและอิมจะเป็นที่สำหรับตากอวนปลาในที่นั้นมีหลายชนิดเหมือนปลาในทะเลใหญ่แต่ส่วนที่เป็นบึงและหนองน้ำจะไม่จืด ต้องทิ้งไว้เป็นเกลือตามสองฝั่งของแม่น้ำจะมีต้นไม้ทุกชนิดที่ใช้เป็นอาหารปลูกไว้ใบของมันจะไม่เหี่ยวและผลของมันจะไม่วายแต่จะเกิดผลใหม่ จะเกิดผลใหม่ๆทุกเดือนเพราะว่าน้ำสำหรับต้นไม้นั้นไหลจากสถานนมัสการผลไม้นั้นใช้เป็นอาหารและใบก็ใช้รักษาโรคเราอธิษฐานด้วยกันนะคะขอพระเจ้า ประทานความเข้าใจแล้วก็สำแดงสิ่งที่พระองค์ประสงค์ที่จะเสริมสร้างชีวิตของเราด้วยกัน พระเจ้าที่รักในนามพระเยซูคริสต์เจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายและประทานความจริงที่ทำให้ชีวิตของเราเติบโตขึ้นประทานอาหารในฝ่ายจิตวิญญาณวันนี้เรารักพระองค์และเราหิวกระหายที่จะเรียนรู้จากพระองค์มากขึ้นพระองค์เจ้าขอโปรดเมตตาสำแดงสิ่งใหม่แม้เป็นสิ่งที่เราอาจจะเคยเรียนรู้พระองค์เจ้าข้าอย่าให้ข้าพระองค์เป็นคนที่เป็นใจหินใจเนื้อขอให้ข้าพระองค์เป็นคนที่เป็นใจเนื้อพระองค์เจ้าเพื่อที่จะเรียนรู้จากการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงกระทำการได้พระองค์เจ้าขอให้หนึ่งถ้อยคำของพระองค์ที่ตกลงมาในชีวิตของข้าพระองค์ทำให้ชีวิตของข้าพระองค์ไม่เหมือนเดิมพระบิดาที่รักลูกรักพระองค์และลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อาเมนนะคะพี่น้อง เรามาดูกันนะคะวันนี้มีโอกาสได้อยากจะแบ่งปันนะคะในหัวข้อนะคะว่าสายธารแห่งพระพรนะคะสายธารแห่งพระพรเป็นชื่อเดียวกับ มูลนิธิของเรานะคะสายธารแห่งพระพรพี่น้องขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราอ่านแล้วเรามีความตื่นเต้นในสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เริ่มจากจุดเริ่มต้นก็คือการทรงสถิตของพระเจ้าและนำพรไปสู่บรรดาประชาชาติมากมายนะคะในบริบทของเอเสเคียลตอนนี้นะคะ พระวจนะตอนนี้ก็ถูกเขียนขึ้นโดยผู้รับใช้พระเจ้าก็คือเอเสเคียลนะคะที่เขารักพระเจ้ามากแล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะพี่น้องเป็นช่วงเวลาที่ในบทที่สี่สิบเจ็ดเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาประมาณยี่สิบห้าปีหลังจากที่อิสราเอลเนี่ยสิ้นชาติพี่น้องที่รักเมื่อเราอ่านพระพระคัมภีร์เดิมเราจะเห็นว่ามีช่วงเวลาที่คนอิสราเอลทำบาปแล้วก็ได้รับการตีสอนก็คือต้องถูกไปเป็นเชลยของ ชนชาติต่างๆใช่ไหมคะเพราะว่าเขากราบไหว้รูปเคารพแล้วก็เขาไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า สิ่งเหล่านี้ทำให้จิตใจของเขาเนี่ย มีความบอบช้ำแต่ว่ามันเป็นการสอนที่มาจากพระบิดาที่รักเขาอย่างมากมายแต่ว่าในขณะที่อิสราเอลรู้สึกหมดหวังผิดหวังเนี่ยพระเจ้าได้ทรงเยี่ยมเยียนเขาเรื่อยๆนะคะตลอดเอเสเคียลพระธรรมเอเสเคียลทั้งเล่มเนี่ยก็จะเห็นว่าช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องบาปเรื่องผลของบาปนะคะตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สามสิบสามเป็นต้นมาจากนั้นบทที่สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ดก็จะเป็นเรื่องการช่วยกู้จากพระเจ้าแล้วก็รวมถึงนิมิตที่ที่เอเสเคียลเห็นเรื่องกองกระดูกแห้งที่พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงกระทำให้เขาเป็นทัพใหญ่จากนั้นนะคะก็ไล่มาก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความหวังว่าพระเจ้าจะทรงรื้อฟื้นตามพระสัญญาของพระองค์รื้อฟื้นชนชาติที่พระเจ้าทรงรักและในบริบทในตอนนี้นะคะได้พูดถึงพระนิเวศนิมิตที่เอเสเคียลเห็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระนิเวศพี่น้องที่รัก ในวัตถุประสงค์ในการที่คนอิสราเอลเนี่ยสร้างพระนิเวศเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยได้รับเรียกว่าช่วงที่โมเสสใช่ไหมคะได้พบพระเจ้าแล้วก็พระองค์ได้ทรงเป็นผู้ที่กำหนดเรื่องการสร้างพระพลา เพื่อจะเป็นที่นัดพบแล้วมาดูวัตถุประสงค์ของพระนิเวศเนี่ยมีทั้งหมดสี่ประการประการแรกก็คือเป็นตัวแทนของการทรงสถิตของพระเจ้าทุกครั้งอิสราเอลก็จะเข้ามาหาพระเจ้าในพระนิเวศในเต็นท์นัดพบและปัจจุบันก็คือชีวิตของเราที่เป็นคริสตจักรของพระเจ้าใช่ไหมคะคริสตจักรไม่ใช่ตัวอาคารแต่คริสตจักรคือที่ทรงสถิตปัจจุบันเราคือพระนิเวศของพระเจ้าแล้วนะคะอันที่สองก็คือการถวายเครื่องบูชานะคะในในพระนิเวศเนี่ยจะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ปุโรหิตนะคะมหาปุโรหิตเข้าไปถวายเครื่องบูชาประจำปีเพื่อจะเป็นการไถ่บาปต่อประชากรของพระองค์นะคะซึ่งสิ่งนี้ในปัจจุบันพระเยซูคริสต์ก็ทำสำเร็จแล้วเป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวใช่ไหมพี่น้องไม่ต้องมีการลบล้างบาปอีกต่อไปพระองค์ทำเสร็จสิ้นแล้วที่กางเขน ที่สามนะคะพระนิเวศเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่แห่งการอธิษฐานและการนมัสการพี่น้องสังเกตว่าเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ไปเนี่ยเวลาที่คนอิสราเอลมีความทุกข์นะคะไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่องส่วนตัวหรือทุกเรื่องภาพรวมของประเทศชาติเขาจะเข้าไปที่พระนิเวศแล้วก็ร้องทูลต่อพระเจ้าตอนฮันนาอยากมีบุตรใช่ไหมคะ ฮันนาก็ไปขอ ไปขอขอบุตรจากพระเจ้าแล้วในที่สุดเขาได้ซามูเอลกลับมาหรือตอนที่กษัตริย์นะคะมี การที่ต่างประเทศเนี่ยจะเข้ามาลุกลานแล้วก็ทำเรียกว่าทำสงครามกษัตริย์เนี่ยก็เข้าไปวิงวอนต่อพระเจ้าและพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่รบแทนนะคะดังนั้นพระนิเวศจึงเป็นที่แห่งการอธิษฐานการนมัสการหรือพระองค์ทรงสำแดงผ่าน สิ่งที่โซโลมอนได้เห็นเมื่อเขาถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าช่วงที่เขารับช่วงต่อเป็นกษัตริย์ต่อจากกษัตริย์ดาวิดก็เห็นว่าที่นี่คือที่ที่เป็นที่ประทับของพระเจ้าแล้วก็สี่สุดท้ายนะคะเป็นที่แห่งการอุทิศถวายตัวอย่างสมบูรณ์แบบเป็นที่แห่งการอุทิศถวายตัวอย่างสมบูรณ์แบบ วันนี้นะคะพี่น้องที่รักวันนี้เมื่อเราถวายตัวแด่พระเจ้าเราทั้งหลายจะรับการสร้างแล้วก็เติบโตไปสู่ความไพบูลย์ของพระองค์จากพระสิริสู่พระสิริสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ในพระวจนะตอนนี้นะคะเอเสเคียลได้เห็นสิ่งที่เป็นนิมิตก็คือมีชายคนหนึ่งพาเขาไปวัด วัดระดับความลึกของน้ำใช่ไหมคะซึ่งน้ำนั้นไหลมาจาก ในพระนิเวศนะคะพี่น้องที่รักวันนี้นะคะอยากจะมีโอกาสได้หนุนใจว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้เนี่ยก็คือว่าวันนี้ชีวิตของเราเป็นที่แห่งการทรงสถิตของพระเจ้าแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ในเราเรามีชีวิตแห่งการอธิษฐานนมัสการและเรามีชีวิตแห่งการอุทิศถวายตัว เราเป็นผู้ที่เต็มด้วยการทรงสถิตของพระเจ้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อชีวิตของเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าก็จะเป็นภาพอีกภาพนึงว่าชีวิตของเราก็จะเป็นเหมือนดังสายน้ำด้วยนะคะที่ไหลออกจากการทรงสถิตแล้วก็ทำให้พี่น้องมากมายในชุมชนในครัวเรือนของเราได้รับพระพรเรามาดูมีด้วยกันสามสิ่งนะคะว่าและเราจะเป็นสายน้ำแห่งพระพรนั้นได้อย่างไรนะคะเราจะเป็นสายน้ำแห่งพระพรได้อย่างไรประการแรกนะคะเรามาดูว่า ถ้าเราเราเราอยู่ในการทรงสถิตแล้วนะคะพี่น้องเราอยู่ในการที่เราเข้ามาใกล้พระเจ้าแล้วเนี่ยพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแปลงเราและช่วยเหลือเราสิ่งแรกนะคะก็คือว่าสายน้ำแห่งพระพรนั้นต้องมีมากพอและมีต่อเนื่อง สายน้ำแห่งพระพรนั้นต้องมีมากพอและมีต่อเนื่องดูในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้านะคะก็พี่น้องสามารถทบทวนได้นะคะไปดูในรายละเอียดได้สายน้ำนั้นเนี่ยค่อยๆเริ่มจากจุดเล็กๆคือพระนิเวศแต่มันไหลออกไปเรื่อยๆพี่น้องจากตะตุ่ม นะคะกลายเป็นเอววัดไปเรื่อยๆลึกไปเรื่อยๆเป็นเป็นเข่าก่อนนะคะเป็นเอวเป็นอกจนในที่สุดก็ไม่สามารถว่ายน้ำได้เลยวันนี้พี่น้องที่รักเมื่อชีวิตของเรานะคะได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าเรามีประสบการณ์ที่เราจะมีประสบการณ์ที่ลึกซึ้งขึ้นในการรับใช้พระเจ้าเราจะเป็นความสดชื่นเราจะเป็นความสดใหม่ที่ตัวเราเองได้รับจากพระเจ้าและเราจะสามารถให้สิ่งนี้ไปสู่ผู้คนมากมายได้พี่น้องที่รักตัวข้าพเจ้ามั่นใจว่าเมื่อพี่น้องเดินพระเจ้าเนี่ยทุกคนก็จะลึกกับพระเจ้ามากขึ้นมันเป็นมิติที่หิวกระหายที่พระเจ้าพาเราไปเพราะพระเจ้ารักเราตัวข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้ามาประมาณเกือบยี่สิบเอ็ดปีนะคะก็ต้องเติบโตขึ้นทุกๆวันเมื่อวันจันทร์ได้มีโอกาสได้ไปฐานกับกลุ่มอนุชน นะคะในฐาน เคลื่อนไปด้วยกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าก็มองเห็นน้องๆนะคะแล้วก็นึกถึงตัวเองว่าเราก็เคยเป็นเรามาเชื่อพระเจ้าตอนเราเรียนเราเป็นนิสิตนะคะแล้วก็วันนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้เข้าใจอะไรมากเรามองน้องๆเนี่ยเราก็เห็นภาพตัวเองว่า ใช่วันนั้นเราไม่ได้เข้าใจอะไรมากเพราะเราไม่รู้จักพระเจ้าแต่พระเจ้าทรงมีพระคุณเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้าไปเรื่อยๆความลึกซึ้งของพระองค์พระองค์เปิดเผยกับเราและพระองค์เมตตาให้เราหิวกระหายพระองค์เมื่อเราหิวกระหายพระองค์พี่น้อง จะเป็นมิติที่เราไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้แต่เรารู้ว่าเราไม่เหมือนเดิมพระเจ้าพาเราลึกขึ้นลึกขึ้นและมีการเปิดเผยมีการสำแดงมีความเข้าใจเมื่อเราอ่านพระวจนะก็แปลปรับใจแล้วก็แม้เป็นถ้อยคำเดิมแต่เรารู้ว่าสิ่งต่างเหล่านี้มาจากการเปิดเผยของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาจากความลึกซึ้งเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องถ้าเราอยากจะเป็นสายธารแห่งพระพรใช่ไหมคะจุดเริ่มต้นเนี่ย สิ่งเหล่านั้นมันต้องมีมากพอและมีต่อเนื่อง นะคะก็คือการที่เราจะมีความลึกซึ้งกับพระเจ้าพี่น้องการสามัคคีธรรมในคริสตจักรเป็นสิ่งที่ดีมากในกลุ่มเซลล์เป็นสิ่งที่ดีมากนะคะแต่ว่าจุดเริ่มต้น step หนึ่งต้องมาจากการที่เราผูกพันกับพระเจ้าก่อนนะคะเมื่อเราผูกพันกับพระเจ้า สิ่งต่างๆก็จะสะท้อนออกมาแต่แน่นอนในคริสตจักรและผู้นำเนี่ยเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเราอย่างมากแต่พี่น้องอย่าลืมว่ารากฐานที่มั่นคงต้องเริ่มจากการที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าก่อนนะคะหลายคนอยากจะเห็นสิ่งใหญ่อยากจะเห็นเซลล์ของเราเติบโตอยากจะเห็นคริสตจักรของเราเติบโตซึ่งเรามีความตั้งใจนั้นอยู่แล้วตัวข้าพเจ้าก็มีความตั้งใจนั้นนะคะพี่น้องแต่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าชีวิตของเรามีความตื้นเขินเพราะว่าถ้าเราตื้นเขินความใหญ่โตก็จะกลายเป็นหายนะของเราถ้าวันนี้เราไม่ได้ลึกซึ้งกับพระเจ้าการอวยพรที่เข้ามาเนี่ยใช้คำว่าหายนะนะพี่น้อง มันจะไม่ได้เป็นพระพรแต่วันนี้เมื่อเราลึกลงลึกลงเมื่อการอวยพรมาเนี่ยยอดมันสูงขึ้นมันก็สามารถที่จะ เติบโตแล้วก็แข็งแรงได้ดังนั้นสิ่งที่เราควรเอาใจใส่สิ่งแรกก็คือรากฐานชีวิตของเราที่จะลึกลงกับพระเจ้าที่พระองค์จะทรงสามารถให้ชีวิตของเราได้เป็นพรอย่างมากมายได้ดังนั้นวันนี้พี่น้องคะขอให้สิ่งนี้ลึกขึ้นและต่อเนื่องพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าลึกที่เดียวใช่ไหมลึกแบบห้าร้อยเมตรแล้วก็ลึกไปเลยแต่พระคัมภีร์ให้ภาพเราเห็นว่าค่อยๆลึกแล้วก็มีความต่อเนื่องดังนั้นพี่น้องที่รักขอให้ชีวิตของเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าที่ลึกซึ้งลงทุกวันและมีความต่อเนื่องเห็นไหมคะเราจะไม่หยุดวันหนึ่งตัวข้าพเจ้าก็จะอายุมากๆขึ้นถ้าพระเจ้ายังไม่รับไปก่อนนะคะข้าพเจ้าก็ตั้งใจว่าขอให้จนถึงวันสุดท้าย ที่อยู่ในโลกใบนี้เนี่ยข้าพเจ้าก็จะรู้จักพระองค์มากมากขึ้นมากที่สุดจนวันที่ไปอยู่กับพระเจ้าให้เราเป็นเช่นนั้นประการที่สองนะคะ สายน้ำเมื่อเราใกล้ชิดพระเจ้าเรามีชีวิตแห่งการทรงสถิตชีวิตของเราที่เป็นเหมือนสายน้ำเนี่ยจะมีพลังในการนำการเปลี่ยนแปลงและการรักษา สายน้ำนี้มีพลังในการเปลี่ยนแปลงและการรักษา มีพลังในการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมพี่น้องที่รักชายในนิมิตเนี่ยพาเอเสเคียลไปดูทั้งสองฝั่ง เต็มด้วยต้นไม้นานาชนิดและมากกว่านั้นนะคะพี่น้อง ชายคนนี้นะคะบอกว่าน้ำที่ไหลออกจากพระวิหารเนี่ยไหลไปถึงอาราบาอาราบาปัจจุบันก็มีอยู่นะคะที่อิสราเอลนะคะอาราบาเนี่ยเป็นดินแดนทะเลทรายระหว่างหุบเขาจอร์แดนกับทะเลตายก็คือมีความแห้งแล้งมากแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่ทะเลทรายนี้นะคะได้รับน้ำ ทะเลทรายกลายเป็นป่าที่มีความสดชื่นอีกครั้งพี่น้องที่รักวันนี้พระเจ้าเยี่ยมเยียนเราก่อนบางทีจิตใจของเราอาจจะเป็นทะเลทรายพี่น้องเคยมีภาวะแบบนี้บ้างนะคะข้าพเจ้าก็มีแต่ทุกครั้งที่เรามีภาวะที่แห้งแล้งกลับกลายเป็นเมื่อเราได้รับน้ำเราได้รับความชุ่มชื่นและสิ่งที่เป็นความแห้งแล้งเราใช้ให้เป็นประโยชน์คือการที่เราต้องการพระเจ้า พระเจ้าก็ส่งเข้ามาเติมเต็มในที่สุดเนี่ยข้างทางชีวิตของเราก็กลายเป็นป่าที่เต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดและมากกว่านั้นพี่น้องวันนี้พระเจ้าจะทรงนำพี่น้องไปเจอบางคนที่จิตใจของเขาแห้งไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อหรือเป็นคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรให้น้ำแห่งชีวิตที่ไหลออกจากชีวิตของเราที่เป็นเหมือนพระนิเวศของพระเจ้ากระทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและขอให้เขามีประสบการณ์ในความอิ่มบริบูรณ์ในความรักและในการทรงสถิตของพระเจ้านะคะ ในอันนี้นะคะเป็นช่วงตั้งแต่ข้อหกนะคะถึงข้อเก้าเป็นต้นไปนะคะ เราเห็นว่าน้ำนี้นะคะไหลไปยังทะเลพี่น้องทะเลที่นะที่พระวจนะตอนนี้พูดถึงคือทะเลเดดซีทะเลเดดซีเป็นทะเลที่มีความเค็มที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะคะมีเกลือประมาณหนึ่งในสามของของทะเลนะคะก็คือมีเกลืออยู่ สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความเค็มมากนะคะจนสิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่ได้ก็คือตายหมดแล้วถ้าคนเคยไปเที่ยวเนี่ยก็จะลอยเราสามารถลอยอยู่ในน้ำได้อะไรประมาณนี้นะคะเพราะความเข้มข้นมากแต่พี่น้องที่รัก น้ำนี้นะคะสามารถทำให้ทะเลจืดได้ในภาษาฮีบรูนะคะแปลว่าน้ำที่ออกจากพระนิเวศเนี่ย เป็นน้ำแห่งการรักษา น้ำจืดในพระนิเวศเนี่ยไปรักษาน้ำทะเลนะคะวันนี้พระเจ้าจะให้เราไปรักษาบางคน เป็นตัวแทนของพระเจ้าที่จะนำความรักนำการเยียวยาไปสู่ผู้คนมากมาย และการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยมีพลังมากพอที่จะนำให้คนที่ดูตายฝ่ายวิญญาณเนี่ยมีพลังขึ้นมาใหม่ในทะเลเดดซีดูเหมือนทุกสิ่งตายแต่พี่น้องที่รักเมื่อเราอ่านเมื่อน้ำกลับจืดหลายสิ่งมีชีวิตขึ้นมามีปลามีสิ่งมีชีวิตดังนั้นวันนี้พี่น้องที่รัก ขอพระเจ้าเมตตาให้ชีวิตของเรานำการรักษาเออเขาแต่ละคนก็มีแผลอยู่แล้วขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะไม่ไปเพิ่มแผลให้เขานะ แต่เราจะนำการรักษาไปผ่านการทรงสถิตของพระเจ้านะคะและประการสุดท้ายนะคะพี่น้อง ประการสุดท้ายนะคะก็คือน้ำนี้นะคะ มีชีวิตและเป็นพรอยู่ในข้อสิบเอ็ด สิบเอ่อขอโทษค่ะอยู่ในข้อสิบถึงสิบสองนะคะ น้ำสายธารแห่งพระพรนี้มีลักษณะที่ให้ชีวิตและก็ให้พระพรนะคะ เราเห็นนะคะในพระคัมภีร์บอกว่าชาวประมงเนี่ยตากอวนโอ้ตากตั้งแต่เมืองนึงใช่ไหมคะ เอเอ็นเอ็นเอ่อขอโทษค่ะอ่านยากมากพี่น้องกลับไปทวนดู แต่ว่า ในในลักษณะนี้นะคะก็คือเมืองเขาเรียกว่า ชุมชนเนี่ยยาวมากเลยมีชาวประมงเนี่ยตากอวนพี่น้องตากอวนเพราะว่าปลาเนี่ยเยอะมากใช่ไหมจากตอนแรกเป็นทะเลตายพี่น้องทะเลตายไม่มีชาวประมงเพราะว่าไม่มีปลาไปจับแต่ว่าเมื่อน้ำนี้ไปถึงน้ำนี้นำการรักษาไปยังทะเล ปรากฏว่าผู้คนมากมายได้รับพระพรไม่เป็นเพียงแต่น้ำทะเลได้รับได้รับการรักษาแต่คนมากมายชาวประมงจับปลาได้หาเลี้ยงชีพได้นะคะพี่น้องที่รักวันนี้พี่น้องเมื่อเราได้ประกาศข่าวประเสริฐเมื่อเรานำการเยียวยาไปสู่หนึ่งคน พี่น้องไม่รู้หรอกว่าเขาอาจจะเป็นลูกสันติสุขที่ทำให้หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านของเขาชุมชนของเขาได้รับความรอดก็ได้นะคะเป็นเรื่องที่อัศจรรย์มากว่าแม่น้ำที่ไหลออกจากพระนิเวศทำให้น้ำทะเลจืดและทำให้ผู้คนมากมายชาวประมงได้รับการอวยพรนะคะคนรอบข้างเราจะรับการอวยพรผ่านชีวิตของเราแต่ข้อสิบเอ็ดพี่น้องข้อสิบเอ็ดนี้เป็นเรื่องที่ น่าเสียดายมากนะคะพระคัมภีร์บอกว่าแต่ส่วนที่เป็นบึงและหนองน้ำจะไม่จืดแต่ต้องทิ้งไว้ให้เป็นเกลือพี่น้องที่รักจริงๆแม่น้ำสายนี้นะคะไหลไปสู่ทะเล แล้วก็ทำให้น้ำทะเลที่เค็มที่สุดเนี่ยกลับจืดได้แต่มีบึงและหนองน้ำที่ แม้น้ำนี้ไปถึงแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้น้ำจืดเพราะอะไรคะเพราะเขาปิด เมื่อมีการปิดพี่น้องลักษณะของบึงของแอ่งคือการปิดแม้การทรงสถิตของพระเจ้าไปที่นั่นแม้คนของพระเจ้าที่แสดงความรักของเขาแต่เขาปิดใจพระคัมภีร์บอกว่าน้ำนั้นก็เค็มเหมือนเดิม ไม่ได้จืดพี่น้องที่รักขอเมตตาที่เราตัวเราด้วยจะไม่เป็นบึงหรือเป็นหนองนั้นแต่ขอให้เราเป็นสายธารแห่งพระพรนะคะแล้วก็ขออวยพรเวลาที่เราออกไปประกาศออกไปรับใช้พระเจ้าขอให้ พระเจ้าเป็นผู้ที่เปิดใจอย่าให้มีหนองมีบึงเพื่อที่เขาจะรับพระพรสูงสุดจากพระเจ้าวันนี้นะคะพี่น้องให้เราเป็นคนที่เรียนรู้จากการยอมรับทางของพระเจ้าในสุภาษิตบทที่สามข้อห้าข้อหกบอกว่าจงยอมรับรู้พระเจ้าในทุกทางในทุกวิถีของเจ้าในทุกทางและวิถีของเจ้าจะราบรื่นพี่น้องที่รักขอให้ตัวเราเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่ เรียนรู้แล้วก็ยอมรับวิถีของพระเจ้าไม่เป็นเพียงบางเรื่องแต่เป็นทุกๆเรื่องนะคะและเราจะเห็นในข้อสิบสองค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะก็คือต้นไม้นั่นเองนะคะที่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งเนี่ยเกิดผลแล้วก็ใบเนี่ยใช้เป็นยาเกิดผลใหม่ๆทั้งสิบสองเดือนนะพี่น้องไม่หยุดเกิดผลเลยเป็นภาพในเหมือนในเสคาริยาในวิวรณ์นะคะแล้วก็ในเยเรมีที่บอกว่าเราเป็นต้นไม้ที่ริมธารน้ำและให้ภาพเดียวกันนะคะกับสวนเอเดนโอ้พี่น้องขอบคุณพระเจ้าสวนเอเดนเนี่ยมีลักษณะของความชื่นชมยินดีเอเดนแปลว่าชื่นชมยินดีนะคะมีความสุขนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า delightful นะคะมีความสุขมากๆเลยวันนี้ต้นไม้ของเรากลับมาเป็นต้นไม้เมื่อเราไปเนี่ยหลายสิ่งเกิดขึ้นนะคะต้นไม้กลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็เกิดผล นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าที่อยู่ในเราเนี่ยไม่ได้จำกัดฤดูกาลใช่ไหมคะไม่ใช่เป็นฤดูถ้าฤดูน้ำหลากผลก็งามฤดูน้ำน้อยผลก็เหี่ยวไม่ใช่เลยแต่เมื่อเราอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าชีวิตของเราจะเป็นพรต้นไม้ที่อยู่รอบข้าง เราจะช่วยเหลือคนอื่นได้ที่คนอื่นก็จะเป็นพรมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะเกิดผลชีวิตของเราถ้าเปรียบเทียบเป็นเหมือนต้นไม้ชีวิตเราก็จะเกิดผลด้วยและใบของเราก็ใช้เป็นยาก็คือมีการเยียวยามีการรักษาเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องพระเจ้าทรงอยู่กับเราแล้วก็จุดเริ่มต้นแม้จะดูเล็กน้อยนะคะน้ำไหลออกจากพระวิหารแม้เพียงแค่ลึกแค่ตาตุ่มแต่วันนี้น้ำเล็กๆนั้นมีการไหลอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีการทรงสถิตของพระเจ้ามีเมื่อเราพึ่งพาพระเจ้าเนี่ยน้ำนี้กลับกลายเป็นสายธารพระพรที่อัศจรรย์เกินกว่าเราจะเข้าใจก็อยากอธิษฐานนะคะให้ชีวิตของเราลึกเริ่มจากการลึกลึกกับพระเจ้าและน้ำนั้นนะคะจะเป็นน้ำที่ ทำหลายสิ่งได้มากเกินกว่าเราเข้าใจขอให้ชีวิตของเราเต็มด้วยการทรงสถิตจนในที่สุดนำให้ชีวิตของเราเป็นสายธารแห่งพระพรเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเปิดเผยพระองค์เจ้าขอเมตตาเราที่วันนี้เราเป็นพระนิเวศของพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราขอให้เราเต็มด้วยการทรงสถิตของพระเจ้าและไม่เพียงแต่จิตใจของเราได้รับการฟื้นฟูเท่านั้นแต่ขอให้ชีวิตของเราที่ไหลออกไปเป็นเหมือนแม่น้ำพระองค์เจ้าจากพระนิเวศของพระองค์จากการทรงสถิตของพระองค์เราเป็นเสมือนตัวแทนของพระองค์พระองค์เจ้าแม้ว่าจุดเริ่มต้นจะเป็นเพียงแค่ตาตุ่มแต่สิ่งเหล่านั้นจะลึกซึ้งขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดจะท่วมท้นจนเราไม่สามารถจะเดินข้ามได้จนเราต้องแหวกว่ายในสายธารแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขออวยพรให้เราเป็นแม่น้ำแห่งการรักษา เป็นแม่น้ำที่เป็นพร ขออวยพรผู้คนมากมายที่ได้สัมผัสเรา เราจะเป็นผู้ที่นำการเยียวยาจากพระองค์ไปสู่ผู้คนเหล่านี้ ขอให้การประกาศข่าวประเสริฐของเราเป็นเหตุให้คนมากมายได้รับการรักษาได้รับการเยียวยา ขอเมตตาให้เราเป็นคนที่นำความชื่นใจนำความชุ่มฉ่ำไปสู่ผู้คนที่เราได้พบเห็นตลอดทั้งวันนี้และสืบๆไป เราขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ อวยพรค่ะ